วิดีโอนี้เราจะมารีวิว Facility ต่างๆ ที่เราชอบใน University of York กัน เริ่ม ห้องเรียนก็จะมีหลายรูปแบบมากๆ อย่างในช่วงประถมนิเทศหรือเลคเชอร์ใหญ่ๆ เขาก็จะใช้ห้องโถงอย่างนี้เลย เราดูดี theater อันเนี้ยบรรยากาศดีมาก ในส่วนของคาบสัมมนาก็จะเป็นห้องที่มีโต๊ะไว้ทำกิจกรรมกลุ่มได้เยอะ ส่วนในห้องคอมก็มีอุปกรณ์แบบครบครันเลย ด้วยความที่ห้องเยอะเราก็อาจจะมีปัญหาหาตึกไม่เจอ เราสามารถเปิดเข้าไปใน map ในแอปมหาลัยได้นะ จะจิ้มหาเป็นร้านค้า ตู้กดเงินเครื่องขายขนม post box หรือ reception มันก็จะหาที่ใกล้ที่สุดให้เลย หรือจะพิมพ์เลขที่ห้องไปเลยก็ได้ เขาก็จะหาทางไปให้เราเลย ต่อมาเราจะพามาดูเรื่องอาหารการกินในมอกัน โดยส่วนใหญ่เราก็เห็นคนห่อข้าวกล่องมากินกันเองนะ เราก็ด้วยสายประหยัดเหมือนกัน เพื่ออำนวยความสะดวกทางมอก็จะมีห้องครัวไว้ให้นักเรียนใช้แทบทุกตึกเลย ชอบที่สุดก็คือมันมีตู้เย็นและไมโครเวฟให้ด้วย อุ่นข้าวกินได้สบายใจ เอามากินแถวโรงอาหาร หรือที่นั่งหน้าตึกเรียนก็ได้ เขาจะมีที่นั่งสำหรับไว้นั่งอ่านหนังสือ ทานข้าว กินขนมสำหรับนักเรียนแทบทุกตึกเลย ขอแทรกว่ามียันห้องส่วนตัวสำหรับประชุมซูม หรือถ้าใครขี้เกียจทำอาหารมา เขาก็มีโรงอาหารไว้ให้นะ อาหารหลากหลายมากด้วย มีทั้งสลัด ของคาวที่เปลี่ยนเมนูไปในแต่ละวัน ยันแซนด์วิชง่ายๆ และกาแฟ ร้านอาหารในมอเปิดดึกด้วยนะ มียัน jazz night ดูสิ อีกที่มีโต๊ะพูลและใช่ค่ะ มีขายแอลกอฮอล์ด้วย แถมสตาร์บัคในมอที่เราชอบมานั่ง บรรยากาศก็ดีสุดๆ นั่งแช่ได้ยาวๆเลย ดูโต๊ะสิ สบายมาก หลายร้านมีพื้นที่ให้นั่งทานข้างนอกด้วยนะ ในซัมเมอร์ก็น่าจะสบายเลย มาต่อกันที่โซนห้องน้ำ โดยส่วนใหญ่จะเป็นห้องน้ำรวมนะ สะอาดพอใช้ได้อยู่ บางจุดมีผ้าอนามัยให้เรามากดได้ฟรีด้วย ใส่ใจดีมาก มาต่อกันที่การเดินทางไปที่มอ โดยส่วนใหญ่จากที่เราเห็นจะเดินกันไปนะ หรือถ้าอยู่ไกลจริงๆก็มีรถบัสของมหาลัยวิ่งทั่วเมืองเลย ไม่ค่อยเห็นคนขับรถมาเท่าไหร่ ที่เยอะจะเป็นจักรยาน เพื่ออำนวยความสะดวกเขาก็จะมีที่ล็อกจักรยานวางไว้ให้แทบทั่วทุกตึกเลย มีแบบกันลมกันฝนด้วย ครอบไว้ให้ เรื่องต่อมาจะเป็นลานกิจกรรมที่มอมีจัดกันบ่อยๆเลยนะ บางทีก็จะมีเปิดบ้านขายของมือสอง อย่างตรงนี้เป็นงานขายต้นไม้ มีซุ้มให้เดินเข้าไปทานอาหารฟรีพร้อมร่วมทำกิจกรรมด้วย หรือบางทีก็จะมีกาแฟหรือขนมอร่อยๆจากข้างนอกมาเปิดร้าน ต่อไปเราจะพามาดูศูนย์ Career and Placement เขาจะมีกิจกรรมคอยดูแลเรื่องการทำงานต่อในอนาคต ที่เปิดอยู่นี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมที่เราหาได้จากในแอป อย่างอันนี้น่าสนใจมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจสตาร์ทอัพ พูดถึงกิจกรรมแล้วเราก็ต้องเติมแรง ที่มอจะมีมินิมาร์ทไว้ให้ทำให้การใช้ชีวิตแบบเด็กหอง่ายมาก มีทั้งอุปกรณ์เครื่องเขียน เครื่องดื่มสดชื่น กาแฟ น้ำ ยันแอลกอฮอล์ อาหารก็มีทั้งของแช่แข็ง ผักสด เครื่องปรุง เครื่องครัว ไปจนถึงของใช้ภายในบ้าน และอาหารสำหรับเลี้ยงฝูงเป็ด ต่อมาเราจะพามาเดินดูห้องสมุดกัน เขาจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายอาคารหลายโซน อย่างในโซนหนังสือก็มีเยอะและมีหลายชั้นมากๆ มีทั้งโซนสำหรับอ่านหนังสือและใช้ห้องคอม มีให้จองเป็นห้องประชุมหรือติวเป็นกรุ๊ปด้วย การจองก็สามารถเข้าไปได้จากแอปเดิมเลย เป็นเชิงว่าแอปเดียวทำได้ทุกอย่าง มีเวลาและตึกอาคารให้เลือกอย่างชัดเจน มีผ้าห่มให้บริการหยิบไปสำหรับคนขี้หนาวด้วย และมีเครื่องปริ้นอันใหญ่ไว้ให้บริการด้วย แต่ก็แอบมีค่าใช้จ่ายนะนะ ในส่วนของเรื่องหอพักเราน่ะนอนหอนอก แต่ก็ไปถ่ายอาคารของหอในมาให้นะ วิวของบางตึกดีมากเลยแหละ ธรรมชาติสุดๆ โดยส่วนใหญ่ก็อยู่จะไม่ไกลจากอาคารเรียนมากด้วย จากที่เราไปหาข้อมูลมา ถ้าเรียนแบบปอโทจะมีรูปแบบของห้องให้เลือกมากกว่า นี่ก็เป็นรีวิวภาพรวมของสิ่งต่างๆ ที่เขามีให้ใน University of York นะทุกคน เพราะการมามหาลัยมันไม่ใช่แค่การมาเรียน แต่เป็นการมาใช้ชีวิตด้วย ก็อย่าลืมหารายละเอียดของสิ่งที่มอมีให้เราให้ดีๆก่อนมานะ และขอให้มีความสุขกับการเรียนครับ บ๊ายบาย